สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ที่วัดบุรพารามค่ะ วัดหลวงพี่โต้งมากราบนมัสการหลวงพี่โต้งค่ะกันเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนวลพารวยในเด้อค่ะ
มาใส่ได้ตีอืม
นมัสการคร
กราบ
ับ
กราบนมัสการ
นมัสการค่ะ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่บ่เรียกครบด่วนบ่
ค่ะ
เรียกพบด่วน
เนี่ยครบถ้วน
เรียกพบด่วนมีธุระหยังน้อ
ก็ว่าบ่อน ก็บ่ว่าเรียกครบด่วนเนาะก็อืมอยากเป็นมีแนวทางคือเก่านั่นล่ะพ่อ
ครับ
ก็คือว่ามีแต่แนวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพราะว่าจะเข้าพรรษาแล้วเนาะ
ครับ
เข้าพรรษาแล้วองค์ของพ่อตาทิพย์นี่ก็สิทาสีมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม จังว่ามาเห็น โอ้
รถสร้างส่วนทางพอดี
หน้าตาดี
แม่น
รอแล้วบัดนี้
รูปรอเลยบาดนี้
อ่ารูป
แล้วก็
ปู
รอเลย
ก็สิคือเราบัดนี้
ตาทิพย์รูปรอ
ครับ
โอ้บัดนี้คือเล่าแล้วแม่นบ่จ้า
แม่นแล้วก็ได้นาคนาคมาใหม่อยู่ข้างหลังลูกนี่ล่ะ
โอ้นาคนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับมาใหม่ติครับ
จ้า
มาใหม่มาเข้าพรรษานำกัน
โอ้เพิ่นมาเขาพรรษาอยู่พี่
แม่นพอถึงตัวเลขนี่ตัวที่ว่าลูกว่าไปนั่นลูกอยากให้เน้นรถตัวนี้
อืม
เน้นตัวนี่รถ
ให้เน้น ให้พากันพากันอันนั้นเพราะว่าซื้อแต่เนิ่นๆไว้เพราะว่ายามมันสิซื้อบ่ได้
ตัว
อืมฮอดมือสิซื้อบ่ได้
แม่น
ก็เลยพระอาจารย์นี่ก็เลยอยากย้
แม่นเพิ่งไปเพิ่งไปงานมื้อนี้ก็ไปเห็นอยู่เสาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ตัวเดียวกัน
อืม
อืมแปลกแปลกอยู่
เห็นอยู่เสา
พ่อเราก็ว่านำอยู่คุยกับพ่อเราอยู่เราก็ว่าเอ้าแม่นแล้วล่ะ ลูกว่าซั่นพ่อเราก็ว่าอยู่นั่นล่ะก็เลยอยากให้ญาติโยมเพิ่นได้นำกันงวดนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแล้วแต่ดวงอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นให้บอกให้ปานนี้บ่เอาเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่ซื้อก็มี อันนี้ก็บ่ได้ว่ากัน แล้วบาดนี้ที่ว่าตอนแรกนั่นองค์ของพ่อตาทิพย์นี่เอ่อความสูงนี่วัดแล้ว187ต่อพ่อที่แรก
ร้อยแปดเจ็ดที่แรก
แม่นแล้วบาดนี้พอพอเสร็จเสร็จมื้อนี้เสร็จมื้อนี้แล้วบัดไปวัดใหม่179
ที่แรกร้อยแปดสิบเจ็ด
นั่น
ำอืม
โอ้หนึ่งเจ็ดเก้า
แม่นสร้างก็บ่รู้คือกันว่าสิลงตัวนี้นะ
อืม
นั่น
โอ้บาดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นไปวัดเบิ่ง
แม่น
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แม่นมาลงท้าย79คือเก่า
เจ็ดเก้าคือเก้าเนาะเอาเจ็ดเก้ามาแรง
ทางบริวัดก่อนนั่นบอ
บ่พ่อบ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วค่อยไปวัดนะวัดวังนั่น
ครับ
แต่ก่อนเท่าไหร่ก่อนแต่ก่อน
187 แม่
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแปดสิบเจ็ด
แม่น
มานี่ร้อย
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
แม่น
เอาต่ำลงก็เก่าตัวนี้
แม่น
เพิ่นเฮ็ดตามลง
ต่ำลงก็เก่า
แม่น
คนก็อ้วนก็เก่า
แม่นต้องมีอันนั้นกว่าเก่า
เพิ่นมีไอ้
แต่ว่ามีสง่าราศี
มีสง่าราศีก็เก่าอยู่
แม่น แม่นสิเข้าพรรษาแล้วเด้
ค่ะออกพรรษาแต่งตัวใหม่
สิเข้าพรรษาแล้ว พากันมักนำบ่ตัวเลขที่ว่าไปนี่
มาก
อืมพ่อยมแม่
มักจ้ามักอยู่
มักซื้อไปน้อเนาะ
บ่ท่านซื้อ
อ้าว
มันมันเขาบ่ท่านได้ท่านได้เปิด
คือหาซื้อบ่ได้ อ๋อซื้อในเว็บ
จ้า
อืม
บ่ทันเปิด
ท่านเปิด
อืมๆๆ
คือจังแม่เหย้าเราก็
เราซื้อไว้ได้หลายแล้วแม่เยา
ซื้อไว้หลายแล้วเราเอาให้
หยิบลอตเตอรี่
อืม
เบิ่งอยู่
หยิบลอตเตอรี่ไว้
เราหยิบลอตเตอรี่ไว้
บางคนก็หยิบไว้แล้วละ
จ้ะ
อันประมาณว่าถ้าจะเพิ่มเติมตัวเลขนี่ก็เพิ่มเพิ่มเติมส้นสูงของปูแม่นบ่จ้าตาทิพย์
เอ่อจะเพิ่มจะเพิ่มนี่บ่เพิ่มตัวแม่
เว้าให้ฟังซื่อๆ
บ่เพิ่ม
บ่
เพิ่มตัวเลขหมายถึงว่าตัวเลขงวดนี้บ่
จ้า
บ่เพิ่มแม่คือว่าตัวนี้ล่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดนี่บ่อันแปดเจ็ดนี่เอาไป
เอ่อ 87บ่อันนั้นล่ะแม่
ลงทุนได้บ่
มันสิหลายตัวโพด
เอาตั้งแต่เก้าเจ็ดเนาะ
แม่นที่ว่าปล่อยไปชุดนั้นล่ะ
เอาแต่หนึ่งเก้าเจ็ด
อืมหนึ่งเก้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้า
เจ็ด
เอาชุดแรก
เพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีกเอ่อญาติโยมเพิ่นก็ว่าสิหลายตัวไปหน้า
จ้ะแต่ว่าเพราะว่า
แต่แต่ที่ลูกลูกจะเพิ่มให้น่ะ ลูกจะให้เพิ่มสามตัว
อืม
ที่ว่าลูกว่าไปที่แรกเป็น497เนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
ที่ว่าให้เพิ่มน่ะ ให้เพิ่มเป็น597
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แม่น
เพิ่มตัวนี้
เออเพิ่มเด้อบ่มันตัด
ห้าเก้าเจ็ดเนาะ
เพิ่มเด้อบ่มันตัด
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
597 497นี่
เพิ่ม
อืม
ตัวเก่านี่
ห้า
คือเลขสามตัวนี่เพิ่มขึ้นมาอีก
เก้า เจ็ด
แม่น
เพราะว่า
ห้าเก้าเจ็ด
ตัวเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะบัดนี้ก็เลยมาเพิ่ม
แม่น
เพิ่มขึ้นเป็นห้าเก้าเจ็ดตัวเดียว
ห้าเก้า
แต่ว่าเสาเสาอยู่งานของพ่อเรานั่นหก
หก
หกเก้าเจ็ดบ่หก
หกเก้าเจ็ด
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 อืม
อืม
เอาว่านี่
นี่ล่ะที่ว่าลูกว่าเน้น เน้นสามตัวโลดงวดนี้
เน้นสามตัว
แม่น
สามตัว
ห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสองตัวเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
แม่นอันห้าห้าหนึ่งสี่มีอยู่นี่แม่
ห้าหนึ่งสี่
ครับหาหนึ่ง
กับ
แม่น
สี่
มีแล้วห้าหนึ่งสี่กับมี
มีแล้ว เขียนไว้แล้ว
อืม อืม
เอาเน้นรวดเนาะห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเนี่ย
เน้น
บ่หลายตัว
ที่ว่านั่นสองตัวสองตัวเน้นๆน่ะก็มีเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งนั่นล่ะแม่
ค่ะ
มีสามคู่ที่ว่าให้เน้น
เน้นไปสามคู่เลยเลขสองตัวเนาะ
แม่นเลขสองตัว
อ๋อมีแต่ตัวงามๆเน้นๆหมดนะเนาะ
แม่น
สรุปแล้ว ได้แค่สาม
เลขสามหาง
หาง
อืม
เขียนอยู่บ่ให้เป็น
หาหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่
แล้วก็ สองตัวก็หนึ่ง
แต่เท่านั้นแหละ
อืม
สี่
หนึ่งสี่
ที่ว่าเน้นให้ พูดถึงว่ากันว่านั่นสามตัวนี่มันนั่นที่ว่ามีหาเก้าหาเก้าเจ็ดมาเก้าเจ็ดมันก็ตกเก่าคือเก่าเนาะพอแค่เพิ่มเพิ่มมันหลักร้อยซื่อๆอืม
ครับ แค่เพิ่มหลักร้อยเก้าเกียร์นี่ยืนแล้วละ
แม่น
ครับ
เก้าเจ็ดนี่
ถ้าผู้ใดอยากซื้อสามตัวจังซี่นะ
อืม ครับ
ถ้าผู้ใดมักเลขสามตัวให้ให้ให้เอาตัวนี้ไปโลด
เอาถึงเวลาที่ซื้อแล้วบานนี้ได้เวลาซื้อแล้ว
แม่นคือว่าเน้นให้แล้วคือคือเน้นเน้นส่ำนั้นน่ะแม่
หาขี่รถไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยบานนี้
ครับ
ได้เวลาแล้ว
เพราะว่าได้
กว้านซื้อเลย
เว้าความฝันสู่พ่อเราฟังอยู่ว่าว่าโอ้ดีตัวว่าซั่นดีดีว่าฝันเห็นพญาครุฑลงมาหานี่ว่าซั่นพากินข้าวกินน้ำมาไปนี่
บ้านกินกำลังสี
ย่ำหมกฮวง
ย่ำบักฮวง
ย้ำความฝันให้เพื่อนฟังแน่อาจารย์ครับ
กำลัง
บ่เอายังได้
ฝันนิมิตว่างไดครับ
ยังได้ได้ความฝันอยู่บ่พ่อ
ครับนิมิตเพิ่นอยากหาผู้ผู้มาทีหลังเพิ่นอยากฟังอีกครับบอกให้เพิ่นฟังนะครับนิมนต์ครับ
อ๋อ ความฝันน่ะเนาะนั่นที่ว่าลูกปล่อยปล่อยตัวตัวนี้ตัวเลขไปเนี่ยคือว่ายามคืนก็มาฝัน ฝันว่ามีพญาครุฑบินลงมาหาพญาครุฑพญาครุฑสามตัวว่ะสามตน
ครับ อืม
สามตนเนาะค่ะ
แม่ลูกก็นั่งอยู่นี่แหละลูกก็นั่งอยู่โต๊ะนี่แหละเพิ่นก็บินลงมาจากฟ้าล่ะบินลงมามาข้างหน้านี่ล่ะ บินลงมารูปร่างนี่ก็คือว่าเหมือนคนนั่นแหละ แต่ปากเพิ่นจะเป็นนก แขนแขนเนี่ยจะเป็นแขนแขนคนอยู่ แต่จะมีปีกเหมือนปีกไก่ออกมา น้ำปีกน้ำแขนน่ะ
น้ำแขนเพิ่น
แม่นน้ำแขนบ่มีหางนี่บ่มีหางแต่นั่นช่วงขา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 กกขาเนาะกกขาขึ้นมาน่ะ เป็นขาคน แต่จากหัวเข่าลงไปไปหาตีนน่ะ เป็นคล้ายๆตีนนกน่ะเป็นนั่นเหมือนตีนนกตีนไก่นี่ เป็นกรงเล็บจั่งซั้นคือกันแต่ว่าข้างมาข้างบนนี่เป็นคนอยู่ ได้บาดนี้บินลงมาสามสามสามตนเนาะสามองค์เพิ่นก็เลยแปลงเป็นคน แปลงเป็นคนเข้ามากราบเข้ามาหาอยู่นี่แหละเข้ามาก็มานั่งเหมือนแม่นเหมือนโยมพ่อโยมแม่นั่งอยู่ตอนนี้แหละ
กราบอยึดตรงนี้ จ้ะ
เข้ามาก็เลยมาก้มลงกราบก็เลยว่าเอ้าขนาดแปลงเป็นคนแล้วยังบ่คือคนปานใดน้ออ่าเพราะว่าตาตากับหูเพิ่นนี่มันยังบ่คือคนปานใด
ครับ
อืม
ตาของเพิ่นก็ถือว่าฝันแปลกอยู่ เพราะว่าอิหยังตินาคกับครุฑนี่ก็บ่ค่อยถูกกันปานใดเนาะ
ครับ
ในนวะเอ่อประวัติเอ้ยอิหยังก็ล่ะตำตำนานมา
ครับ
จ้ะ
แต่พูดถึงว่านาคกับครุฑนี่ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ก็มีตำนานที่ว่าเล่าขานกันมาอยู่ครุฑมากราบนาคนี่ก็แปลกอยู่นี่นะพ่อ
แสดงว่าเพิ่นโอมีบุญบารมีหลาย
อืมอันนี้
เนาะ
ลูกก็บ่รู้
เพิ่นมา
แต่ว่าเนาะปู่เลาว่าจั่งซี้เนาะปู่ภูมิ
กราบ
ปู่ภูมิอยู่นี่แหละ ปู่แม่ย่านี่ล่ะ ว่าเข้าพรรษานี่จะสูงและจะเต็มที่แล้วว่าซั่น
อืม
พูดถึงว่าลูกพูดถึงว่าบุญบารมี
บุญบารมีสิสูงช่วงเข้าพรรษา
ครับ
แม่นสิเต็มแบบไว้ว่าสิดังกว่าพู้นอีกนะว่าง่ายๆก็
ครับ
จ้า
งวดนี้ล่ะก็ไว้ว่างวดนี้มันก็งวดเข้าพรรษาเนาะแม่
จ้าเข้าพรรษาพอดีเลย
ครับ
แม่น
จ้า
เอ้าก็ลูกก็บ่รู้กันก็เบิ่งงวดนี้ล่ะ
จ้า
เบิ่งงวดนี้คือว่ากันแม่นอีหลีก็เข้าพรรษานี่เอ้าก็สิได้พากันให้แหน่อยู่นั่นล่ะก็เป็นคือจั่งว่า
ครับ
จ้าสาธุสาธุ
โอ้ สาธุสาธุเด้อ ให้พี่น้องมีโชค มีลาภนำก่อนเขาพรรโอหลังเขาพรรษาเนาะครับ
หลัง หลังเขาพรรษาไม่ไหมเขาพรรษาไม่ไหม
เขาพรรษาแล้วกับแต่เก่าก็มีโชคตลอดเด้เขาพรรษาช่วง
จ้ะ
จ้า
เขาพรรษาไตรมาสสามเดือน
แม่น แม่นอยู่ดอก
พี่น้องที่มีโชคมีลาภตลอด
เพราะว่าช่วงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ว่าถ้าผู้รักษาศีลก็โอ้เนาะก็สิมันก็สิสูงก็สิเต็มขึ้นกว่าอีกกว่าเก่าจั่งซี้นะพ่อ
ครับ
มักนำบ่น้อโยม FC เอาเด้องวดจั่งซี้
ค่ะ
พี่น้องหยิบก่อนเด้อครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อหาซื้อมืออื่นนี่แหละขี่รถหาซื้อเลย
เห็นแล้วนี่ ถือว่าเน้นให้แล้วนะครับพระอาจารย์แล้วเน้นให้เรียบร้อยนะครับ
เน้นให้แล้ว
เน้นให้แล้ว
อืมอ่าเป็นห่วงหามาใส่ก็เลยเอาหาใส่เด้อครับ หา
แม่น
เก้าเจ็ด
ค่ะ
แต่
เพราะว่ามันเป็นเลขเอ่องวดของงวดเมื่อกี้597น่ะ
ครับ
ที่ว่าลูกว่าไปงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ลูกย้านมันมาเหมือนเหมือนนั่นเหมือนหยังก็725งวดนั้นก็ปล่อยตัวนี้ไปก็มาออกสามตัวตรงๆนำก้นจั่งซี้นะ
ครับ ครับแมนอยู่
ก็เลยว่าเอ้าหาเอาหาไปใส่นำเพราะว่าที่ว่าได้มาน่ะได้มา497แต่ลูกก็ยังคะนิ่งคะนิ่งที่ว่าย้านมันเป็นเหมือนงวดเมื่อกี้
ย่านมันออกมาซ้ำร้อย
ว่าสามตัวคือเก่า แม่นก็เลยเอาหาหาตัวเก่านั่นที่ว่าของปล่อยของงวดเมื่อกี้มาใส่ใส่นำคือเก่า
ครับ
ให้ให้มันเป็นเต็มเต็มโลดจั่งซี้นะ
จ้ะ
ถ้ามักสามตัว แต่ว่าให้เน้นให้ก็ตามที่ลูกว่าไปนั่นล่ะเน้นให้สองตัวนะ
คือเน้นคักกว่านี้บ่มีแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
บ่บ่
เน้นคักแล้ว
ถ้าเน้นเอาตัวเดียวนั่นลูกก็บ่รู้คือกันเนาะ ว่ามันจะออกตัวใด มันก็มันก็จั่งใดล่ะจากว่าเลข99ตัวเนาะว่าแต่กลับไปก็180เนาะ
ครับ
พู้นน่ะพอจาก180ย่อลงมาส่ำนี้ก็ มันก็น่าเล่นอยู่ดอก อ่า พิจารณาเบิ่งบ่หลายก็ได้น้อยๆ
เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะ
อย่าว่าอย่าว่าเสี่ยงพ่อแต่เสี่ยงแล้วมันสิหาบ่เห็น อืมเอาไปเอาโลดจั่งซี้นะ
เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบ
แม่น
แล้วแต่พี่น้องว่า
อย่าว่าเสียงมันสิหลงหมองติ
คัน
อืม
คันเสียงมันสิเรื่องว่าซั่น
มันสิหาบ่เห็น
หาบ่เห็น
หาบ่เห็นคันเสียง
เสี่ยงดีก็เสี่ยงดีดีได้เนาะ
เอา
เอาเอาเอา
ก็ กราบนมัสการขอบคุณเด้
ครับกราบนมัสการ
ไปพิจารณา
อพระอาจารย์
ครับ
เบิ่งเด้
ครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อโยมพ่อโยมแม่สมปรารถนาทุกผู้ทุกคนเอาเอามีโชคมีลาภกัน
ครับ
ลูกให้ได้
เอาครับ
ให้ได้แต่โชคกับลาภเด้อโยมพ่อโยมแม่
ได้โชคได้ลาบได้โชคได้หมาน
ข้าวเหนียวต้มข้าวเหนียวกับต้มขมไปหาข้างหน้า
เอาเอาขอบคุณอ่าพระอาจารย์หลาย ๆ เด้อที่ให้แนวทางนะครับ เน้นให้แล้วนะครับห้าเก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าเจ็ดนอกนั้นกับพี่น้องพี่น้าเองนะครับนะครับอ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ขอกราบนมัสการครับ
อืม เอาเจริญพรเด้อเจริญพร
ครับครับสาธุสาธุครับ
สาธุ
พ่อทั้งทายข้างหลังแล้วบ่น่ะ
ทายแล้ว
บ่
ข้างหลังท้ายหนึ่งได้บอก
นี่บ่
โอ้ท้ายแล้วท้ายแล้ว
ทายแล้ว
อืม
อยู่ในนี่ล่ะ
งามบ่แม่
งาม
งาม
ป้าดเราคือฝีมือ.